มาดูกันค่ะ ว่าคุณหมอที่ COSDENT เนี่ยเลือกมากขนาดไหน
เลือกที่จะสร้าง COSDENT ศูนย์ที่สร้างรอยยิ้มให้กับทุกคน และเราเลือกทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่จะมาออกแบบรอยยิ้มให้กับคุณ เลือกพนักงานที่ professional ที่สุดครับ เลือกเทคโนโลยีที่ดีที่สุดสำหรับคนไข้ของเรา เลือกไลฟ์สไตล์ที่ใช่สำหรับเรา และเราเลือก location ที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ไม่ว่าจะเป็น private สาขาพระราม 9 เดินทางง่ายจุดสุดในใจกลางเมืองคือสาขาสยาม และเร็วๆนี้สาขาใหม่ล่าสุดจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ
แล้วคุณล่ะ เลือกแบบไหน คอมเมนต์มาบอกเราหน่อยนะคะ
กดไลค์กด subscribe COSDENT ด้วยนะคะ มา follow กันเยอะๆนะคะ
Cosdent Company Limited. Crafting smiles, inspiring lives.